ลูกค้าที่ได้เงินคืนเยอะที่สุดประมาณเกือบล้านบาทนะฮะ เก้าแสนเจ็ดหมื่น เขาทำเหมือนเป็นเหมือนบริษัททัวร์ของเขาเอง โดยจองผ่านพวก partner ของเราที่เป็นอย่างพวก booking dot com Agoda แล้วก็ได้เงินคืนสะสมมาเรื่อยๆ ShopBack เป็นแอปพลิเคชันนะฮะที่จะให้เงินคืนกับลูกค้าทุกๆ ครั้งที่เขาเข้ามาช้อปปิ้งจองโรงแรมหรือว่าจะสั่งอาหารผ่าน ShopBack โดยค่อนข้างง่ายเลยเข้ามา ShopBack ก่อนกดหนึ่งครั้งไปซื้อของตามร้านค้าของเขาที่ต้องการ ซื้อเสร็จปุ๊บเขาได้เงินคืนกลับเข้ามา เงินคืนก้อนนั้นนะจะสามารถโอนเงินเข้าธนาคารเป็นเงินสดออกมาได้เลย ShopBack เนี่ยจะมาจากประเทศสิงคโปร์เปิดมาแล้วประมาณ ห้า ปี ตอนนี้ แปด ประเทศแล้ว เป็น business model ที่เกิดขึ้นมานานแล้วเหมือนกันนะครับในต่างประเทศที่อย่างในอเมริกาเกิดขึ้นมาเป็น สิบ ปีแล้วนะแต่ประเทศไทยเพิ่งจะเข้ามาประมาณ สอง ปี business model ของเราอะฮะเราจะเป็นเหมือนตัวกลางทุกๆ ครั้งนะครับที่เราพาลูกค้าไปช้อปปิ้งในเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันของ partner ของเรา เขาจะให้ค่าคอมมิชชั่นให้กับบริษัทเรา โดยเราจะเก็บค่าคอมมิชชั่นเอาไว้ส่วนหนึ่ง แล้วก็จะแบ่งคอมมิชชั่นตรงนั้นที่เราได้มาส่วนใหญ่ให้กับลูกค้าเป็น cashback หรือว่าเงินคืน รายได้ของเราก็คือจะเป็นส่วนต่างระหว่างตรงนั้น ในมุมของลูกค้าเขาจะได้หลายต่อมากเลย เขาจะได้ตั้งแต่ดีลของทางร้านค้าเองที่เป็นเปอร์เซ็นต์ลดหรือใช้ voucher code หรือว่าบางครั้งลูกค้าเขาใช้บัตรเครดิตเขาจะได้ดีลหรือว่าได้ point จากตรงนั้นไปเพิ่ม หลังจากนั้นเขาก็จะได้ cashback ต่ออีกจากทาง ShopBack ShopBack จะเป็นอีกหนึ่ง step ให้คนซื้อของได้คุ้มค่ามากที่สุด สำหรับ partner ของเราเราจะมีประมาณ ร้อย กว่าเจ้าณปัจจุบัน แทบจะมีทุกเจ้าที่อยู่ในอีคอมเมิร์ซทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee เจ ดี Central เว็บไซต์จองโรงแรม เช่น Agoda Booking dot com พวกแอปพลิเคชันในการสั่งอาหาร เช่น Line Man หรือว่า Foodpanda อย่างนี้ ด้วย business model ของเราครับเป็น affiliate marketing จะชาร์จเงิน partner ของเราต่อเมื่อมียอดเซลล์เป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มค่า ไม่เหมือนกับเจ้าใหญ่ๆ อย่างพวก Facebook หรือ Google ที่จะเป็นคิดเป็น cost per click cost per impression เมื่อคนเห็นแล้วก็จะโดนชาร์จแล้ว เขาจะมองเราเป็นเหมือน marketing channel channel หนึ่งนะครับที่จะทำให้ธุรกิจของเขาเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ จะมองเป็น สอง มุมก็คือมุมแรกคือการทำให้ลูกค้าของเขากลับมาซื้อบ่อยขึ้นนะอันที่ สอง จะเป็นในมุมมองการหาลูกค้าใหม่ให้กับเขา จะเป็นเหมือน community หนึ่งที่จะสามารถแนะนำลูกค้าให้เจอดีลดีๆได้ ผมว่าเป็น value หลักที่ทำไมทาง partner เราชอบที่จะทำงานกับเรา มีคู่แข่งเหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านี้เราไม่ได้เป็นเจ้าแรกในประเทศไทย ก่อนหน้านี้มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะสามสิบเจ้า แต่ปัจจุบันผมเชื่อว่าถ้าเกิดมองใน Market Share นะมองจากจำนวนแอปดาวน์โหลดจำนวนคนเข้าเว็บไซต์ของเรา เราเชื่อว่าเราประมาณเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของตลาดทั้งหมดแหละ ลูกค้าของเราที่สมัครเข้ามาประมาณสัก สี่ ล้านคนแหละ โดยเรามอบเงินคืนให้กับลูกค้าประมาณ สอง ล้านกว่าคน คืนเงินไปแล้วเป็นหลักหลายร้อยล้านแล้วนะที่ผ่านมา เราเชื่อว่าถ้าคนรู้จัก SHOPBACK ไม่มีเหตุผลที่เขาจะไม่ใช้นะดังนั้นเราค่อนข้างที่จะทุ่มเทแล้วก็ invest ลงในพวก marketing ทั้งหลายค่อนข้างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการเป็น referral เพื่อนชวนเพื่อน หรือว่าจะเป็น เค โอ แอล ที่จะให้คนมีชื่อเสียง มาพูดเกี่ยวกับ SHOPBACK อธิบาย SHOPBACK ก็เป็นกลยุทธ์ของเราอยู่แล้ว เราเชื่อว่า Product ของเรามันไม่มีผลเสียกับทางลูกค้าเรา เรามองว่า cashback เป็นจุดเริ่มต้น ในต่อต่อไปเราจะมี Product ที่จะมา add value ให้กับลูกค้าค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบราคา หรือว่าจะเป็นการ aggregate พวกรีวิวต่างๆ มาให้ลูกค้าดู เราเชื่อว่าเราอยู่ใน position ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะเราเป็นเหมือนตัวที่เชื่อมระหว่าง vertical หลาย ๆ อัน เช่น e-commerce การท่องเที่ยวนะฮะรวมไปถึง food delivery และตลาดพวกนี้มันโตขึ้นเรื่อย ๆ อยู่แล้ว คำถามหนึ่งที่เราเจอบ่อยเรื่องความน่าเชื่อถือของ SHOPBACK การันตีว่าทุกครั้งที่คุณใช้ SHOPBACK คุณจะได้เงินคืนจริง ๆ เราคืนเงินในเมืองไทยมากกว่าหลักหลายร้อยล้านบาท อยากให้คนมาลองกันนะฮะจะได้รู้จริงๆว่าทุกๆ ครั้งที่คุณช้อปปิ้งออนไลน์นะฮะหรือจองโรงแรมหรือว่าสั่งอาหารคุณจะได้เงินคืนจริงๆนะลองมาใช้กันดูครับ